ชาวเมืองชิคาโกสหรัฐอเมริกาคงไม่ต้องทนกับปัญหารถติดอีกต่อไปแล้วนะคะ เมื่อบริษัทการบินชั้นนำระดับโลกอย่าง United Airlines ประกาศเตรียมเปิดให้บริการแท็กซี่อากาศที่ขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้าเป็นครั้งแรก โดยเตรียมให้บริการอย่างเต็มรูปแบบในปี สองพันยี่สิบห้า ค่ะแท็กซี่อากาศที่ใช้เป็นอากาศยานพลังงานไฟฟ้าประเภทขับเคลื่อนขึ้นและลงในแนวดิ่ง หรือว่า อี วี ที โอ แอล นะคะ มีชื่อรุ่นว่า Midnight ค่ะ ซึ่งสามารถบรรทุกผู้โดยสารได้สูงสุดถึง สี่ คน และนักบินอีก หนึ่ง คน อีกทั้งยังรองรับน้ำหนักสัมภาระได้มากถึง หนึ่งพัน ปอนด์ หรือประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ กิโลกรัม ในส่วนของระยะทาง เครื่องบินสามารถบินได้ไกลถึง หนึ่งร้อย ไมล์ หรือว่าประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตร แต่ก็ได้รับการปรับปรุงให้เหมาะสมสำหรับการบินระยะสั้น ในระยะบินประมาณ ยี่สิบ ไมล์ หรือว่า สามสิบสอง กิโลเมตรค่ะสำหรับพลังงาน เครื่องบินลำนี้อาศัยพลังงานจากแบตเตอรี่ หก ก้อน ที่ใช้เวลาชาร์จเพียง สิบสอง นาที โดยมันสามารถทำความเร็วสูงสุดที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ไมล์ต่อชั่วโมง หรือว่าประมาณ สองร้อยสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงและสำหรับเส้นทางแรกที่จะเปิดให้บริการก็คือบริการรับส่งระหว่างท่าอากาศยาน ในเมืองชิคาโกสหรัฐอเมริกา โดยเป็นเส้นทางระหว่างท่าอากาศยานนานาชาติโอแฮร์ไปยังปลายทางสนามบิน Vertiport ชิคาโกค่ะ โดยทางบริษัทได้ให้ข้อมูลว่าจะใช้เวลาในการบินเพียงแค่ สิบ นาทีเท่านั้นนะคะ ซึ่งถือว่ารวดเร็วมากเลยค่ะ เมื่อเทียบกับการเดินทางบนท้องถนนในชั่วโมงเร่งด่วน ที่อาจจะใช้เวลานานถึง หนึ่ง ชั่วโมง หรือว่าอาจจะมากกว่านั้นโดยบริการแท็กซี่อากาศนี้เป็นความร่วมมือระหว่างสายการบิน United Airlines ผู้ให้บริการขนส่งทางอากาศของสหรัฐอเมริกา และบริษัท Archer Aviation บริษัทผู้พัฒนาอากาศยานไฟฟ้าชื่อดังค่ะ โดยเป้าหมายของทั้งสองบริษัทก็คือการมุ่งที่จะลดมลภาวะจากการเดินทางทางอากาศ ด้วยการนำเสนอรูปแบบการขนส่งที่รวดเร็ว ยั่งยืน สะดวก และลดค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปสนามบินของผู้โดยสารนั่นเองค่ะ